บรรยากาศยามเย็นช่วง 1 ทุ่มของอังกฤษ ผักกุ่ม ต้นผักกุ่มกำลังจะเป็นดอก กำลังจะดอกกำลังจะออกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ มาเจอต้นผักกุ่มต้นใหญ่มาก นี่คล้ายๆใบตำลึงบ้านเรา แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ จะเห็นขึ้นกับตามรั้วของรั้วบ้านคนอังกฤษเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ ใบตำลึงค่ะ ใบตำลึง ตำลึงฝรั่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใด ที่ทราบชื่อหรือว่ารู้ว่ากินได้หรือไม่ได้ยังไงก็กรุณา คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้บอกแม่สมศรีด้วยนะคะ นี่ยอดอ่อนๆอ่อนๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าแม่สมศรีก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าคล้ายๆกับใบตำลึงบ้านเรามากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ คล้ายมากเลยค่ะ เกิดอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ใบตำลึงและดอกผักกุ่ม เกิดอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ
Why they look sticky?